สวัสดีค่ะหมอโก้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่าหลังฉีดฟิลเลอร์แล้วออกกำลังกายได้ไหม อันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่าถ้าเราฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วเนี่ยจะมีผลกับการออกกำลังกายหรือเปล่า ต้องงดการออกกำลังกายไหม แล้วถ้างดต้องงดนานแค่ไหนงดกี่วัน อันเนี้ยก็หมอขอตอบเลยว่าหลังการที่เราได้รับการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยไม่ควรจะออกกำลังกายหนักๆ อย่างเช่นในช่วง 24-48 ชั่วโมงแรก แล้วก็ถ้าเราดูคลิปนี้ต่อไปเราก็จะทราบว่าเพราะอะไรทำไมเราต้องงดการออกกำลังกายไปก่อน ก่อนอื่นเรามารู้จักกับการฉีดฟิลเลอร์ก่อนนะคะ การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยก็คือการฉีดสารเติมเต็มหรือว่า hyaluronic acid หรือบางคนเรียกสั้นๆว่า HA ฉีดเข้าไปเพื่อเติมเต็มให้หน้าดูอวบอิ่มขึ้น แล้วก็แก้ไขปัญหาพวกริ้วรอยร่องลึกบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอ หลังจากการที่เราได้รับการฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วเนี่ยควรจะปฏิบัติตัวยังไง อย่างแรกก็คือในช่วง 48 ชั่วโมงแรกเราควรจะงดการออกกำลังกายหนักๆ แล้วก็การตากแดดจัดๆเป็นเวลานานๆ ก็คือถ้าเราออกกำลังกายหรือว่าตากแดดจัดๆนานๆเนี่ยมันก็จะมีเหงื่อออกใช่ไหมคะ แล้วถ้ามีเหงื่อออกเราก็ต้องมีการปาดเหงื่อ มีการจับ การลูบการคลำอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อบริเวณที่เราได้รับการฉีดฟิลเลอร์ และอีกอย่างนึงก็คือเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นให้หัวใจสูบฉีดเลือดมากขึ้น แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียน ก็ทำให้บริเวณที่รับการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันจะมีการแดงได้ง่าย อย่างที่2ก็คือควรจะดื่มน้ำให้มากขึ้น เวลาที่เราดื่มน้ำมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ฟิลเลอร์เนี่ยมันดูเต็มดูอิ่มแล้วดูสวยเป็นธรรมชาติขึ้น เพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันเป็นสารที่อุ้มน้ำ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆประมาณ 8-10 แก้ว หรือว่าประมาณ 2 ลิตรต่อวันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือควรจะหลีกเลี่ยงการที่จะโดนความร้อนจัดๆอย่างเช่นไปอบซาวน่าหรือว่าไปอบไอน้ำ แล้วอีกอย่างนึงก็คือการทำทรีทเมนต์เลเซอร์ต่างๆบริเวณใบหน้าเนี่ยก็ขอให้งดไปก่อน 2 สัปดาห์แรก อีกอย่างหนึ่งก็คือควรจะงดแอลกอฮอล์ไปก่อนอย่างน้อยก็ 24 ชั่วโมงแรกหลังจากที่ได้รับการฉีดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติอย่างเช่นมีปวด มีบวม มีแดง บริเวณที่รับการฉีดฟิลเลอร์ก็ควรจะไปพบแพทย์ทันที อย่างที่อยากจะฝากก็คือ ถ้าใครที่ไม่เคยได้รับการฉีดฟิลเลอร์มาก่อน ควรจะมีการศึกษาหาข้อมูลก่อนนะคะว่ามันมีข้อดี ข้อเสีย ข้อควรระวังอะไร แล้วก็ถ้าอยากจะได้รับการฉีดจริงๆ ที่ต้องพิจารณาก็คือควรจะหาสถานพยาบาลที่มีมาตรฐานได้รับใบอนุญาตถูกต้อง แล้วก็มีแพทย์ที่มีประสบการณ์ ให้คำแนะนำเรา แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาที่เรากังวลทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากได้รับการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยก็ควรจะได้รับการฉีดฟิลเลอร์ในสถานพยาบาลที่มีมาตรฐาน แล้วก็ได้รับการฉีดฟิลเลอร์จากแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะ